สวัสดีครับ เจอเจอกันกับผมอีกแล้วครับ กับถนนข้างๆคลองหลังบ้านครับผมพี่น้องครับ วันนี้เอานกใหม่ออกมาพี่น้องครับ เอาเจ้าปราบครับผม เจ้าปราบ นกจาก อ้ายครับอ้ายไห้ตอน กลับบ้านเนาะครับเนาะ ผมเอามาฝึกสนามจริงครั้งแรกเล่นสายไฟครับพี่น้อง เจ้าปราบผมอยู่เนี่ยครับผม มีนกเขามารวมแล้วด้วยครับ แต่ว่ากันอยู่นะครับอยู่บนครับปราบอยู่นี้ครับพี่น้อง โอ้ทียิบครับผม นี่เสียงเจ้าปราบ เป็นนกเสียงหองหองครับผมเสียงหองหอง กลางลงนิดๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ผมจะมาเช็คเบิ่งนกไอ้สองกุกเรียกใส่กุกน้ำครับ หมายอยู่ข้างหลังผมผมมาขึ้นหมายนี้ก่อน หมายเสียงใหญ่เมื่อวานนี้นะครับเนาะ แต่เขาร่วมเนี่ยน่าจะเป็นสองกุกครับ สิดึงลงบ่ เลาะเล่นหลังบ้านเหมือนเดิมครับผม เอานกไม้ออกมาฝึกน้ำครับ เจ้าปราบศึก เอารอชมครับพี่น้องรอชมครับ ไปแล้ว บอกเลยครับพี่น้องครับผม โอ้ล่ะโอ้ตีตะไลไล่กันอยู่ ว่าเขามาไกลเลย แต่ว่า เจ้าปราบยังเป็นนกไม้อยู่ครับผม ดินกลางจ้างกลางจ้างกลางจ้าง แล้วก็ลงมาเรียก โอ้ดินแห้ง พูดอะ มีนกอ่างนี่หว่า อืม เอารอเบิ่งอีกห้านาทีครับถ้าบ่นั้นเดี๋ยวก็สิย้ายเข้าไปเช็คเบิ่งนกสองกุกตัวเมื่อวานนี้ครับผม อืม เอา เจ้าป่าผม <laughs> ดินกลางจ้างกลางจ้างกลางจ้างเลยครับพี่น้องครับ เอ้ย พูดอ่ะ เออเขาว่ารวมเราดินกลางจ้างกลางจ้างเลยเอาธรรมดาครับนกไม้คอยฝึกไปพี่น้องครับ พูดล่ะพูดล่ะพูดล่ะ เออเบิ่งดินดูครับพี่น้อง พูดล่ะ โอ้ยบอกป๊าบ เอาครับเดี๋ยวลงมาแซมมาเนี่ยจักน้อยครับเดี๋ยวไปเช็คเบิ่งสองกุ๊กพี่น้อง พูดล่ะ เอาออกสนามครั้งแรก อืม <laughs> อืมเบาๆปรับ เอ้ยเบาๆเบาๆยังคือดินคักแท้เดี๋ยวนี้ หืม ครับตัวตนบอกปราบครับพี่น้อง เบาๆเบาๆดินไหลไหม นี่แหละครับนกฝึกครับพี่น้องฝึกนกใหม่ ใจเย็นๆนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นเบิ้ง หมายสองกุ๊กครับพี่น้อง ไปครับผม ครับผม ผมขึ้นเจ้าป่าไปนี่ครับ เสาตัวผมใหญ่ตัวที่สองหมู่บ้านเนี่ย นี่ครับไม้ เช็คสองกุ๊กก่อนครับพี่น้องครับผม ข้างคลองเหมือนเดิมครับผม ล่อแน่ตั้งแต่เจ้าปราบสิขันหรือว่าขันท่านนะพี่น้อง ถ้าว่าขันกับบ่ได้ยิน ถ้าขันก็ได้ยินนกตอบแล้วครับ เออได้ยินเสียงนกเรียกอยู่ตัวหนึ่งครับ นกไม้พี่น้องครับนกไม้ดินกระจ้ากระจายเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> รอชมครับเงียบกิ๊บเลยพี่น้องครับ ปลาก็บ่ได้ยินเสียงเลย นกต่อก็บ่ได้ยินเสียงนกป่าก็บ่ได้ยินเสียงทีนี้ เงียบจิ๊บเลย เอ๊ะปกติมันน่าจะขันหน้า เอาครับเรียกแล้วครับ นกใหม่บ่ทันได้บ่ได้เอื้อนหานกเป็นพี่น้อง หือ เอามีนกป่ามาเถียง อืม อืมนกเสียงใหญ่ มีนกเสียงใหญ่มาเถียงครับพี่น้องผม เอาสิมีออกมากล้ามาตีบ่ สิเบิ่งปฏิกิริยาบักปราบตอนต่อไปนำครับ ว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะครับนะ มีนกเสียงใหญ่ตอบอยู่ข้างในนะครับ เอ๊ ปกติแล้วบางนี้มันเป็นถิ่นของเจ้าสองกุก เรียกใส่กุก นะครับเนาะมันสิบินเนี่ยตีบริเวณนี้เลยนะ ไล่เขาตัวใดออกมา แสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับตัวที่ผมได้ ไปเมื่อวานนี้ แสดงว่ามีโอกาส เพราะว่าปกติแล้วถ้ามันได้ยินเสียงแปลกๆมันมีตีแต่ไล่ขึ้นนะครับมันคุ้มอยู่ทินนี่ นกเสียงใหญ่อยู่ใน เดี๋ยวรอเบิ่งครับข้างๆมันออกมาหาเจ้าปราบ ปราบกระเทิงเรียกเทิงดินเนาะครับพี่น้องนกไม้ก็ได้ หาประสบการณ์ไปครับครั้งแรกนะครับที่ออกจากบ้าน แต่ว่าผมเคยใส่พะเนียดเสียบไว้หน้าบ้านเทือสองเทือนี่แหละครับ เอาลองดูครับ บ้านใดเอาบุญอีกเนาะที่นี่เนาะ <laughs> เอาครับผม ครับใหญ่มาด้านนี้ครับพี่น้อง จะปราบอยู่นี่ครับ มีนกเขามารวมอยู่ แหลกบนนะครับ แต่ว่าสิลงมาบ่แค่นั้นแหละครับ สองกุกบ่ได้ยินเสียงเลย อืม ปราบกับพระนี่เป็นมวยปานไหนดอกครับพี่น้อง เจ้าปราบว่าท่านว่า เอาล้อเบิ่งครับสิเขาลงเขาลงบ่ ครับพี่น้อง มีมารวมอีกตัวหนึ่งครับ มาคู่ใส่กันอยู่บนสายบนครับพี่น้อง เขามาหลบบ่เนาะเจ้าป่าผมบ่ดินแล้วครับสับลักเนี่ย เอ๊ะตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่มั้ง แต่ว่ามันก็คู่ใส่กันอยู่เด้ ทั้งสองตัวอยู่ไกลนะครับ อืม จังหวะของผมผมสิมาเช็คสองกุก สองกุกบ่ได้ยินเสียงเลยมื้อ อืม นะครับ ตีกันที่นี่ เอ๊ะนกผู้ทั้งสองตัวนี่นะ เพราะว่ามันคู่ใส่กันครับแล้วก็ตีกัน อืมนี่ นี่ โอ้ปากผมนอนเหียกเลย ทีนี้แมบเหียกเลย เอาล่อเบิ่งครับมึงอย่าหลงนะ อืมตัวนี้ออกมาแล้วครับ หนึ่งกุกเสียงใหญ่โตเถียงกับบักปราบ งวดแรกครับ ออกมาใหม่ออกมาใหม่ สองกุกหายไปไหน เอาให้แน่ใจก่อนครับ เอาแล้วครับนิ่งแล้วครับนกป่าหนึ่งสองเนี่ย ปราบผมอยู่ ปราบผมเริ่มเลาะพะเนียดโอ้ยครับ พม่าว่านแหในคลอง ว่าอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง นกกางเขนมาใส่บูครับมาเหยียบค้อนพะเนียดลั่นใจ เอาครับเดี๋ยวนกลงครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวนกลงครับพอแล้วล่ะครับมื้อนี้ อืม มาเช็คเบิ่งนกสองกุก บ่ได้ยินเสียงเลยครับ อาจสิมั่นใจได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาล้อเบิ่งอีกทีนึงครับผมขออนุญาตไปเอานกลงก่อนครับพอดีกับไอ้ ประเทศเพื่อนบ้านเขาเจ้ามาว่านแห บ่ลงดอก นกไอ้ สองโตสามโตไปครับ เดี๋ยวไปเอานกลงครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งนกป่าน้ำกัน สองโตสามโตมั้งครับสามโตอยู่เสาปูนโตหนึ่ง อยู่เทิงนี่สองโต ถึงเวลาแล้วล่ะครับ เจ็ดโมงครึ่งพอดี กลับบ้านเอานกมาเช็คเบิ่ง หมายสองกุก ครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง สองโต ดินนะพวกปาก นกไม้ครับปูละปูละ ไปแล้วหนึ่งตัว ครับ ตัวที่สองครับผม ตัวที่สาม ไปละ ตัวที่สามนั่นครับตัวหนึ่ง เจ้าวานเหียอยู่ อุล่ะ จางจางๆเลยเอาครับเดี๋ยวนกลงครับเจ้าปาบ เอาครับโอ้เกาะอับดีดปุ๊บตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ นี่ครับตัวตนครับผม นกไม้ครับ เอา ถือว่าผ่าน แต่ว่าขัน ยังไม่ทันมีประสบการณ์ครับผม ยังไม่มีประสบการณ์ในเมือง นะครับเดี๋ยวคอยไล่ไปครับพี่น้อง ตัวตน ดินแน่ครับ มันไม่อยู่ ถือว่าได้มาเช็คแล้วพี่น้องครับผม ถือว่าได้มาเช็คกันละนกสองกุกที่ผมได้อยู่เสาในหมู่บ้าน ข้างคาบ่เห็นก็คือแสดงว่า น่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับนะ เอายังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมครับผม กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะเมเดอร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ผมและ เด็กฝึกครับผมเจ้าปราบครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม